สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ROV นะครับ ก็หายไปกันนานนะครับผม ก็นะ ผมไปทำช่องใหม่นะครับ ก็ช่องใหม่มันไม่ค่อยมีคนติดตามผมเลยมาทำช่องเก่านะครับผม ก็ติดตามกันเยอะๆนะครับ
First blood.
ก็มาเล่นเกม ROV นี่แหละครับทุกคน ไม่มีคลิปอะไรจะลงนะครับ
An enemy has been defeated.
มาดิมาดิโอ้ มานาไม่ค่อยมีอ่ะ เดี๋ยวกลับฐานก่อน <coughs> มานาไม่มีอ่ะ เพิ่มมานาก่อน
An enemy has been defeated.
โอเคนะครับ
Dragon and Slayer have appeared.
เดี๋ยวต้องออกของได้สองอย่างก่อนถึงจะแบบสู้ได้ เอ้ย ข้างล่างมีคน
An ally has been defeated.
เดี๋ยวขอฟาร์มไอ้ตัวนี้ก่อน
Ultimate.
เอ้ยมีคนทุกคน
Executed.
เหมือนมีคนตามผมมา เอ้ยกำลังจะตีป้อมแบบแล้ว เราต้องไปสู้มัน ต้องไปสู้กับมันนะครับทุกคน มาดิมาดิเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปสู้กับมันแล้วกัน
An enemy has been defeated.
เอ้ยนกอย่าไปหามันดิ โอ้ยโถอะไรวะเนี่ย มาดิมาดิมาดิอะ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 เกือบตายผมจะไม่พูดคำหยาบแล้วนะต่อไปเนี่ยผมต้องไปฟาร์มต่อละโอเคนะครับผม ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ
Shut down.
เรียบร้อยนะครับ
Enemy double kill.
ก็เล่นแบบนี้แหละครับคน
To victory.
ไม่คิดอะไรจะลง ก็เดี๋ยวเกมใหม่มาผมก็จะเล่นให้คนดูนะครับ
Let's fight for a better future.
Your team has destroyed a tower.
อุ๊ยอะไรอะ
To victory.
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
Let's fight for a better future.
มีคน อย่านะเว้ย <coughs>
Victory is for the bold.
Ultimate.
โอ้ย
Ally has been defeated.
Only the righteous will prevail.
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไง
Crumble!
แตกหนึ่งสวยไม่สวย
Victory is for the bold.
ของยังไม่ออกเลย บ้าบอกันจริงๆเชียว
Only the righteous will prevail.
โอเคนะครับแล้วก็ฟาร์มป่าเพิ่มพลัง โจมตี
Your team has destroyed a tower.
อันนี้เป็นออกสูตรตามผมนะครับ
Shut down.
ผมที่ชอบออกของอย่างนี้
Double kill.
นี่เลย
Shut down.
Rally to me.
ตายนะครับทุกคนตายไปแล้ว โอเคนะครับแล้วก็ฟาร์มต่อจึงจะได้ของป่าเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ฟาร์มนกครับ
Only the righteous will prevail.
เฮ้ยอย่าแย่งเพื่อน
Rally for a team fight.
โอ้ my god เฮ้ย
You have defeated an enemy.
ว้ายตายแล้ว โอ้โหมานาไม่เพิ่มเลย
Rally to me. To victory.
เรียบร้อย ของยังไม่ได้เลย ต้องฟาร์มอีกนานแค่ไหน ผมก็จะเข้าไปเปิดไอ้ตัวนั้นละ รอของเต็มก่อน
Only the righteous will prevail.
เอ้ย ไม่ใช่รอของมัน รอของได้ฟาร์มป่าเพิ่มพลังโจมตีก่อน มันสู้ผมไม่ได้หรอก ถ้าผมได้ฟาร์มป่าเพิ่มพลังโจมตีมา สู้ผมไม่ได้หรอก
To victory.
เนี่ยไอ้แคลรี่ก็สู้ผมไม่ได้แล้ว อันนี้ผมเล่นกับคนนะ ไม่ใช่เล่นกับ AI นะ เนี่ยผมเล่นกับคนนะ
Victory is for the bold.
โอเคนะครับ
Taste my spear!
เรียบร้อย แต่ง ฟาร์มป่าเพราะมันกำลังโจมตีไม่เห็นมาเลย โอ้อะไรอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เออนี่ไงมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
แล้วผมก็จะไปเปิดไอ้ตัวนั้น อ้าวเฮ้ยเน็ต อ้าวเน็ตไปละ เอาเน็ตไปละ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อ้าว อ้าวทุกคนเน็ต
Your tower has been destroyed.
เน็ตบ้าบอมาก
An enemy has been defeated.
อะไร กันนะครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
The righteous will prevail.
โอ้ย
Let's fight for a better future.
โอเคนะครับ แล้วก็ไปสู้ได้เลย อ้าว อ้าว ยังไม่ทันได้สู้เลยครับทุกคน อุ้ยอะไรอ่ะ ผมยังไม่ทันได้สู้เลย โถเอ้ย ยังไม่ทันได้สู้เลย โอ้นะครับ โหดูผมไม่ได้ทำประโยชน์อะไรกับทีมเลย กดจบ เอ๊ะเดี๋ยว ครับ เฮ้ยผมเล่นแรงได้ยังวะ แป๊บหนึ่งดูคะแนนก่อน98 98จะลองดู เล่นได้ยังวะ อ้าวเฮ้ยเล่นแรงได้แล้วทุกคน เรามาเล่นแรงกันนะครับ โอเคครับเล่นซานิสเหมือนเดิม โอเคนะครับ รอไปครบคน ขอโทษเสียงเกมดังกว่าเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงเกมดังกว่าเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะ รอไปนะครับทุกคน โอ้ ข้างล่างมีแต่สกิปเทพๆทั้งนั้นเลย
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage. Get ready.
โอเคครับทุก คน
Minions will be deployed in 5 seconds.
Only the righteous will prevail.
โอ้เอาบัฟแดงดีกว่า
Taste my spear!
First blood.
ออก skill ผิดครับทุกคน ออก skill หนึ่งเสยแต่โทษทีโทษที ออก skill ผิดอ่ะ <laughs> มันเลยสู้ช้าอย่างเงี้ยแหละ
Only the righteous will prevail.
โอเคทุกคน นี่มันต้องใช้คู่กับ skill 2ครับ ถึงจะแบบตายง่าย เรียบร้อยตายห่า
Only the righteous will prevail.
โอ้มานาจะหมดแล้วใช้แป๊บเดียวเอง
Victory is for the bold.
ตายแล้ว ทีมโหดด้วย
An enemy has been defeated.
ใช้ skill อะไรไม่ได้เลยตอนนี้ มานะ โอ้โอ้ กู
To victory.
ว่ากูไปก่อน ไปก่อนอ่ะ
Give up.
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้ตรงไหนก็ป้อม ตรงไหนก็ป้อม โอ้ชิบหายแล้วไง เออมาดิมานี่มาดิโอเค โอเคเพื่อน love
Only the righteous will prevail.
โอ้ mana ไม่มีเลย
An enemy has been defeated.
โอเค ตายแล้วเพื่อน ทำยังไงดี ไม่มี mana แล้ว
To victory.
โถเอ้ย โอเค ได้ที่ฟื้นฟู mana แล้ว อู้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 ชิบหายแล้วไง อู้อู้อู้ โอเคเดี๋ยวกลับฐานไปฟื้นฟู mana ก่อน โอเค
Let's fight for a better future.
An ally has been defeated.
อุ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้ ของสักหนึ่งอย่างยังไม่มีเลยตอนนี้ครับทุกคน
Ultimate.
Rally to me.
mana มันก็ลดเร็วเกิน เข้าใจไหมกูต้องใช้ skill
To victory.
เอ้ยเร็วๆสิเว้ย mana แม่งลดเร็วชิบหาย
Executed.
โอ้ย คนไม่ชอบเลยทุก คน mana มันลดเร็วอะเกมแรกๆอะ
Rally to me.
mana มันจะลดเร็วฮะฟาร์มทุกคนฟาร์มฟาร์มอย่างเดียว ครับ
To victory.
เฮ้ย Oh my god Oh my god
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เฮ้ยได้ของยากจังอะได้ของยากมากเลยทุกคน ปกติหมด 5v5 ไม่ได้ของยากขนาดนี้นะ
Rally to me.
ได้ของยากมวก
An ally has been defeated.
To victory.
An enemy has been defeated.
ได้ของโคตรยากอ่ะ
An ally has been defeated.
เฉย แม่งเยอะชิบหาย
Rally to me.
สองคน
Enemy missing in Dragon Lane. Enemy missing in Dragon Lane. On my way.
On my way
Victory is for the bold.
ทุกคนเมื่อไหร่มันจะได้ของกูฟาร์มจนตายเลยเนี่ย โอ้
I need backup.
An enemy has been defeated.
หรือผมต้องไปสู้คนวะ
Rally to me.
มันถึงจะแบบ drop ถึงจะให้ของเรา
Only the righteous will prevail.
เงินกูมีเท่าไหร่วะ นี้
Your team has destroyed a tower.
อ้าวได้แล้วนี่ ฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก็ได้เงินนะแต่แม่งโคตรได้โคตรช้าเลย
Rally to me.
แม่งได้โคตรช้าทุกคน ได้โคตรช้าเลย โอเคออกไปสู้กับคนได้แล้ว
Only the righteous will prevail.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Let's fight.
Your team has destroyed a tower.
โอเค ป้อมแตกครับป้อมแตกป้อมแตก
An enemy has been defeated.
<coughs> เฮ้ยบ้าบอ
Ultimate!
มาดีมาดีกลัว ที่ไหนอ่ะมาดี
Your team has destroyed a tower. Shut down!
Victory is for the bold.
เฮ้ย
Enemy double kill!
เรียบร้อย เฮ้ยอย่านะวุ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 ้ยอย่า นะวุ้ยอย่าทำ
You have defeated an enemy!
อะไรนะวุ้ย
Let's fight for a better future.
Double kill!
เจอกู
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้
Rally to me.
Double kill!
มาดิมาดิเดี๋ยวนี้กลัวซะที่ไหนล่ะ เฮ้ย เจอซานิดกู
Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have evolved.
Let's fight for a better future.
เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่สามคนเลยโอ้ ตายหาแล้ว ว้า สู้กูไม่ได้ก็ยังจะสู้แต่แม่งมาสามคนอย่างนี้กูไปดีกว่าครับทุกคน กูไปละ มาสามคนเลยชิบหาย ผมมีฟาร์มป่าเพิ่มพลังงั้นมันก็ต้องดูดเลือดสิ
Let's fight for a better future.
เออใช่จริงด้วยมันต้องดูดเลือดครับทุกคน
Double kill.
เออ เลือด หมดนะกูเล่นสายนี้เลือดหมดกูจะมาฟาร์มอย่างเงี้ยแหละ
Only the righteous will prevail.
เก็บเลือดหน่อยไหมเก็บเลือดหน่อยดีกว่า โอเค โอ้โห
Let's fight for a better future.
โอ้ไปเลยจังวะเพื่อน อย่าเพิ่งจบนะวุ้ยกูขอเข้าไปสู้หน่อย ยังไม่ได้เข้าไปสู้เลย
An enemy has been defeated.
นาย ทำไม เอ๊ะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อม เอ๊ะไปทางตรงข้างก็ได้นะเนี่ย
Only the righteous will prevail.
เออจริงๆอ่ะ มาดิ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  อุ้ย เกือบข้ามไปแล้วไม่ล่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Let's fight for a better future.
โอ้โดนอีเดตายาแม่ง เดตายาโคตรโหดอ่ะ
Shut down.
มาดิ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 
Triple kill.
อ้าวตายหมดทีมเอาไม่ทีไม่หมดไม่หมด
Aced.
Rally to me.
มาดิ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  อ้าวอ้าว โอ้เน็ตไม่ค่อยดี
An ally has been defeated.
เออดี เน็ต 200 ms
All enemy towers are down.
บ้าบอกัน
More super minions will be deployed down the middle lane.
จริงๆเฉียว
Your team has destroyed a tower.
Righteous will prevail.
โอ้ มาดิดิเอลุงเนี่ยมาดิ มาดิดิ
Aced.
มาดิมาดิดิมาดิดิมาดิดิ เอา
Onslaught.
มาดิ มาดิกลัวซะที่ไหนล่ะ อ้าวไอ้เหี้ย แม่งอยู่ในป้อมอย่างเดียวเลย
Shut down.
โอ้โอ้โอ้
An enemy has been defeated.
เฮ้ย โอ้ยังไม่ได้คิวใครสักคนเลย คิวใครสักคนหน่อย
Double kill.
Ultimate.
มาดิ มาดิ มาดิ
Let's fight for a better future.
อุ๊อุ๊อุ๊
Triple kill.
หาย แตกหนึ่ง เรียบฮะ โอ้โห อึ้งไปเลยเดี๋ยว โอ้ชนะแล้ว เย้ชนะแล้วทุกคน โอเคนะครับ มันละ โอเคนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ บ๊ายบาย ไปละ จุ๊บจุ๊บ